ก็ก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอพูดอะไรก่อนนะครับ ก็เสียงในคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนะ เนื่องจากผมเป็นหวัดแล้วก็เป็นร้อนในอยู่เนาะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ประโยคบางประโยคในเพลงเนี่ยอาจจะฟังดูแปลกไปบ้างนะครับ เนื่องจากผมใช้ Google แปลเนาะ แต่ผมเนี่ยก็พยายามแปลบางส่วนเองให้มันออกมาดีที่สุดอะนะ ก็งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปดูคลิปกันเลยครับ แล้วก็อย่าเป็นหวัดเหมือนผมล่ะ
หมุนไปมาไปกัน เรายึดติดกับความเจ็บปวด ขับเคลื่อนด้วยอัตตาของเรา รู้สึกบอกไม่ถูก หมุนไปในเวอร์ชันของเราในอดีต ที่คุณไม่เคยรู้เลย ฉันรู้ได้ไง ฉันอาจเป็นเพียงเหตุผลเดียว ว่าทำไมคุณถึงใจดีได้ และหัวใจที่เราก็จะแน่น จะไม่แตกสลาย ความรักคงเป็นเหตุผลเดียว ที่ฉันยังเชื่อเรื่องโกหกนี้ ให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่า โดยไม่มีฉันอยู่ ฉันอาจเป็นเพียงเหตุผลเดียว ว่าทำไมคุณถึงใจดีได้ และหัวใจที่เราก็จะแน่น จะไม่แตกสลาย ความรักคงเป็นเหตุผลเดียว ที่ฉันยังเชื่อเรื่องโกหกนี้ ให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่า โดยไม่มีฉันอยู่ ข้อความนั้นได้ถูกกล่าวผ่านในแผ่นสีม่วงไปแล้ว
ท่อนสุดท้ายที่ผมร้องนี่อย่างแย่เลย